สวัสดีครับ ผมเอ็มช่างร้านโก้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาคร่อม CB 500X ให้ดูนะครับ โดยผมสูงอยู่ที่ 156 เซนติเมตรนะครับ คือเป็นคนที่ตัวเตี้ยนะครับ ว่า จะขึ้นขี่ CB 500X ได้หรือไม่นะครับ มาดูกันครับ เราก็มาดูวิธีขึ้นนะครับของคนตัวเตี้ยกันนะครับ ขั้นแรกนะครับถ้ารถจอดอยู่อย่างนี้ เราก็เอา เท้าซ้ายนะครับเหยียบที่พักเท้าหน้าไปนะครับ เราก็ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับพอขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ ขาขวาครับเรา โขกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปเหยียบไปข้างนี้แล้วก็เหยียบเบรกไว้นะครับแล้วก็ ผลักรถไปนะครับผลักรถฝั่งขวานะครับปึ๊บ เหยียบเบรกไปด้วย แล้วก็ขาลงแล้วก็ขาตั้งขึ้น นี่ก็ ประมาณนี้ครับและนี่คือส่วนสูงผม 156 เซนติเมตรนะครับ ปลายเท้าจะจิกพื้นเลยนะครับ จิกพื้นทั้งสองข้างนะครับ คือ ถ้าลงฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือ ขาอีกข้างต้องขึ้นมาเหยียดครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา อย่างนี้ครับให้เต็มตื่นสไลด์ตูดเอานะครับ เรียบร้อย สำหรับการลงนะครับการลงสำหรับคนตัวเตี้ยนะครับ ของผมจะ พอเรา ปั๊บจอดปั๊บ เราก็กระตั้งลง ปั๊บ แล้วก็เบี่ยงรถมาด้านซ้าย ปั๊บ นี่ ผมก็จะเอียงมาอย่างนี้แล้วก็ขาซ้ายเราจะ เต็มพื้น แล้วก็ ขาขวา มาอย่างนี้ อย่างนะครับระวังคนซ้อนด้วยครับถ้าคนซ้อนยังไม่ลง <laughs> เดี๋ยวติดคนซ้อนนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะพาไปขี่ดูนะครับ ผมก็จะพาไปขี่ ผมก็จะพาไปขี่ดูนะครับว่า สรีระของผมจะเหมาะกับ 500X นี่ไหม <laughs> เวลา คนตัวเล็กขี่นะครับ โอเคครับผมไปชมกันเลย
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Show you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been, what's going on inside, where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted.
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับการคร่อมขี่ 500X สำหรับคนตัวเตี้ยอย่างผมนะครับสรุปได้ว่าผมก็สามารถขับหรือขี่ได้นะครับ 500X คันนี้ไม่สูงเกินไป ก็พอขี่ได้นะครับ ได้สบายเลยครับ 500X สำหรับคนสูง 156 เซนติเมตรนะครับ ขี่ได้สบายเลยครับ ดูหล่อ smart เท่ <laughs> แต่จะติดตัวเล็กนิดหน่อย <laughs> โอเคครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากเพจร้านโก้ไว้ด้วยนะครับ ไว้ผมมีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อนะครับ สวัสดีครับ
A haunted, haunted house. Or could you love me now? A haunted, haunted.